ชื่ออนุภา พรหมนะนะครับ อาชีพก็รับราชการ ตอนนี้ก็ ดำรงตำแหน่งพนักงานคดีปกครอง ทำงานอยู่ที่ศาลปกครองเชียงใหม่นะครับ โรคที่เป็นก็คือเป็นมะเร็งนะครับ มะเร็งที่ ต่อมน้ำลายที่บริเวณเพดานปากนะครับ ก็เลยต้องผ่าตัดเอา กระดูกเพดานปากแล้วก็ฟันบางส่วนออกไปประมาณครึ่งปากด้านบนนะครับ ก็นี่ก็คือแล้วก็ต้องใส่เพดานปากเทียมแทนครับ เขาก็พิจารณาแล้วเขาให้ทางเลือกมา2ทาง คือทางแรกให้ผ่าตัดใหม่ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ทางเลือกทางที่2ก็ให้ฉายรังสีเลย แต่ว่าคุณหมอก็บอกว่าจะใช้วิธี ฉายรังสีแบบ3มิติ แล้วก็แต่ว่ามันจะต้องถูกลูกตาแน่นอน ลูกตาข้างซ้าย ลูกตาข้างซ้ายนี่คือยังไงก็ต้องบอด คือ วิธีทางเลือกแรกที่ให้ผ่าตัดก็คือให้เอาออกหมดเลย ตาข้างนี้ก็เอาออกไป แล้วก็ค่อยมาฉายรังสี แล้วก็อีกอันก็คือฉายรังสีแล้วก็ โดยที่มันตาอยู่ แต่ว่ามันก็จะโดนลูกตาแล้วลูกตาก็เซลล์ประสาทตาจะค่อยๆเสื่อมแล้วก็บอดลงไปในที่สุด พอคุณหมอให้ทางเลือกนี้เราก็ตัดสินใจว่า คงต้องเลือกทางอื่น เผอิญว่าก็เหมือนว่าโชคดีนะ ก็ได้มาเจอกับ enzyme เพราะว่าก็ได้ มีโอกาสได้รับทาน enzyme ว่างั้นเถอะ ก็ปรากฏว่ามันกินมาเรื่อยๆ จนถึงวันนี้ก็ กินมาได้ เกือบ2 ปีละ ก็รู้สึกว่าแข็งสมบูรณ์แข็งแรง ดีทุกประการ ทำงานได้ปกติ ทำงานหนัก ใช้สมองหนักเหมือนเดิมได้ทุกประการ คือไม่ใช่ตรวจว่าเขาส่องกล้องเข้าไปข้างใน แต่ว่าหาไม่เจอว่าบริเวณตรงที่มันเป็นเนื้อร้ายมันอยู่ตรงไหน หาไม่เจอ คือเขาก็ไม่ได้หมอเขาก็ไม่ได้รับรองว่ามันหายนะครับ แต่เขาหาเซลล์ที่มันแบบมีความผิดปกติไม่เจอ แล้วเขาก็ตกใจกัน ก็เรียกอาจารย์หมอมาดูกันบอก เฮ้ย มันน่าจะอยู่ตรงไหนเนี่ย ก็ตอนที่เรา เอาชิ้นเนื้อไปตรวจมันอยู่บริเวณเนี้ยเขาเอาส่องกล้องเข้าไปเลยข้างดูข้างในนะครับ คือก็เอากล้องเข้าทางจมูกเข้าไปดูเนี่ยข้างในเนี่ย แล้วมันหา มันคือเซลล์บอกก็ปกติดีทุกอย่าง ลักษณะเซลล์คือปกติดีทุกอย่าง แผลก็แบบแผลก็สวยนะ เขาบอกว่าอย่างนี้นะ แผลก็สวย เราไม่เห็นหรอก แต่ว่าเราก็เห็นตอนที่เขาเอาถ่ายเข้าไปเอามาให้เราดูนิดนึง เพราะมันก็เนื้อสีชมพูชมพูครับ เป็นเซลล์อยู่ด้านใน เมื่อก่อนเนี่ยจะ ผอมกว่านี้เนี่ยตอนนี้ก็คือแบบสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงทานอาหารได้เล่นกีฬาได้โอ้ตอนก่อนหน้านี้ก็ยังไม่ได้ออกกำลังกายแบบหนักๆเลยตอนนี้ก็คือแบบว่า เหมือนกับว่าเล่นกีฬาหรือว่าออกกำลังกายที่มันค่อนข้างใช้แรงได้มากขึ้นแล้ว
คืออะไรคะ
ก็ไปพวกวิ่งพวก ตีแบดมินตันหรือว่าปิงปองอะไรเงี้ยครับสมัยก่อนนี่คือแบบเดินอย่างเดียวครับไม่กล้าออกกำลังกายหนักๆเลย คนที่เห็นเขาก็บอกโอ้แปลกนี้ไม่น่าเชื่อ บอกไม่น่าเชื่อเลย เมื่อก่อนมันดูเหมือนจะ <laughs> แย่กว่านี้นะ <laughs> ผอมกว่านี้ดำกว่านี้แต่ว่า พอมาตอนนี้เราดูแทบแบบ เหมือนมันเป็นเรื่องเก่าเรื่องหลังไปเลยอ่ะไม่ต้องไปพูดถึงมันไม่ต้องคิดอะไรมากกับมันแล้วอะไรเงี้ย ก็มันทำให้ชีวิตที่แบบเรียกว่า เรามาถึงทางตันทางนึงอ่ะ กลับว่าได้เหมือนว่าพลิกฟื้นกลับคืนมา ให้ใช้ชีวิตโดยปกติได้ พอสมควรเลยอ่ะก็ถือว่าดีมากๆทำงานใช้ความคิด เมื่อก่อนก็เป็นคนทำงานใช้ความคิดใช้สมองเยอะนะแต่ก็พอตอนนี้ก็คือแบบใช้ได้เหมือนเดิม ไม่มีปัญหาอะไรเลยอยากจะบอกว่าถ้า มีโอกาสได้รับทานเนี่ยคุณก็ได้รับทาน enzyme เนี่ยครับคุณก็จะ ติดต่อกันในขณะที่โดสที่ถึงนะครับในปริมาณที่พอเหมาะกับตัวเองเนี่ย คุณก็จะรู้เลยว่า มันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีกับร่างกายของคุณ แล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับอย่างอื่นด้วยแล้วก็ทานด้วยแล้วก็จะรู้ได้เลยมันสัมผัสได้อะ มันสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเจนอะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องพิษภัยอะไรอะครับ ก็อยากจะฝากว่าทุกคนก็อย่าประมาทในชีวิตนะครับอย่าคิดว่ายังหนุ่มอยู่ยังแข็งแรงอยู่เริ่มดูแลตัวเองซะก็ enzyme เนี่ยก็จะมีนอกจากตัว enzyme ที่เป็นประโยชน์แล้วก็ยังมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์จากธัญพืชแล้วก็มีแร่ธาตุต่างๆที่จะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะครับ อย่าคิดว่าเรายังหนุ่มเรายังแข็งแรงไม่เป็นไร อย่าดูถูกนะครับผม <laughs> เกือบมาแล้ว <laughs> ผมก็เกือบมาแล้ว ก็ อยากให้แต่ละคนเนี่ยได้มีโอกาสดูแลตัวเองก็ขอแนะนำเนี่ยครับ enzyme นี่นะครับที่จะเป็นเพื่อนเดินทางไปในชีวิตของเรา ครับ